ครับ My Modify สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้มาพูดถึงน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้คือผมเพิ่ง สั่งมานะครับ ก็สั่งจากร้านในอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้คือ กะว่าจะเอามาไว้ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ผมซื้อมา 3 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ก็อันนี้ก็คือแกะกันสดๆเลยนะครับ เรามาแกะดูข้างใน น้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ของรถ โตโยต้าวีโก้นะครับ ก็อันนี้คือแล้วแต่ใครจะใส่ ยี่ห้อไหนนะครับ ก็เลือก ได้ตามสบายเลยนะครับ ครับก็ ผมซื้อมา3 ลิตรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้คือขวดแรกนะครับขวดแรก ขวดที่2ขวดที่3นะครับ มาดูเลยนะครับ ขวดแรกขวดที่2ขวดที่3อันนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคือ ของวีโก้นะครับผมก็จะใช้ GL5 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเบอร์เนาะนะครับ เป็นเบอร์ของน้ำมันนะครับ GL5 75W-90 นะครับ ผมก็คือใช้ตัวนี้นะครับสำหรับ Vigo วีโก้ธรรมดากับวีโก้แชมป์อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้รุ่นนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ของผมเป็นปีรถปี เป็นรถปี 2004 นะครับ ก็ผมใช้รุ่นนี้ แต่สิ่งที่ผมสังเกตเห็นตอนนี้ก็คือ ทุกท่านดูนะครับ ดูตัวหนังสือนะ คือไม่รู้ว่า คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของอันไหนเป็นของแท้ของปลอมนะครับ หรือว่าแท้หมด หรือว่าปลอมหมด อันนี้ทุกท่านพิจารณาดูเอาเองนะครับเริ่มต้นตัวไหนดี เดี๋ยวรู้สึกว่า2ตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองสลับให้ดูนะครับ คืออันนี้เราก็ไม่กล้าว่าเขา ขายของปลอมหรือว่าของอะไรนะครับ แต่เราดูพิจารณาดูสดๆตรงนี้เลยนะครับ สังเกตตัวหนังสือสังเกตนะ สังเกตตัวหนังสือนะครับสองตัวนี้ จะเหมือนกัน นะครับสังเกตนะครับ ตัวหนังสือสองตัวนี้จะเหมือนกัน ถ้าเป็นตัวนี้อีกกระป๋องหนึ่งนะครับ ตัวหนังสืออีกฟอนต์หนึ่งเลยนะครับ อีกฟอนต์หนึ่งเลย ดูโลโก้นะครับ โลโก้อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมเล็ก สี่เหลี่ยมนะครับโลโก้อยู่ข้างบนตัวหนังสืออยู่ข้างล่าง แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเล็ก แล้วอีกอันนึงดูโลโก้นะครับดูโลโก้ <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะครับคือคนละเรื่องเลยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณาร่วมกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูอีกทีนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นแบบชัดๆนะครับก็โลโก้ไม่เหมือนกันนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับสังเกตนะครับฟอนต์ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันคือผมไม่แน่ใจว่า สองกระป๋องเนี้ยเป็นของแท้หรือว่าของปลอมอันนี้ เป็นของแท้หรือของปลอมคืออันนี้ผมยอมรับจริงๆว่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรากดสั่งซื้อในร้านอินเทอร์เน็ตมานะครับแล้วจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเราดูใน ภาพที่เขาขายในร้านอินเทอร์เน็ตอะนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะ <laughs> แต่เวลาส่งของมาจริงๆก็อีกโลโก้หนึ่งอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยหาข้อสรุปไม่ได้ว่ามันอันไหนมันคือเขาส่งของปลอมมาให้เราหรือเปล่าหรือว่าของแท้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับสังเกตนะครับตรงนี้ โลโก้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้มี2บรรทัดตัวหนังสือเล็กๆอันนี้บรรทัดเดียว คือ2ตัวนี้จะเหมือนกัน นะครับอันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้ก็ทุกท่านลองพิจารณาเอาเองนะครับว่า อันไหนเป็นของแท้ของปลอมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำมันเท่าไหร่นะครับคือแต่ก็ได้ยินข่าวมาเยอะนะครับเกี่ยวกับ ของโตโยนะครับมีของปลอมออกมาเยอะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าเป็นรถในตลาดเนาะรถฮิตในตลาดดังนั้นแล้วก็จะมีหลายผู้ทำการค้านะครับหัวใสนะครับอันนี้ทุกท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลัง แต่เราไม่ได้พูดว่า ของโตโยเขาผลิตของปลอมออกมาอันนี้เราไม่ได้พูดนะครับอันนี้คือเรา ให้เปรียบเทียบนะครับจากสินค้าที่เราได้มานะครับเราแค่รีวิวสินค้าลักษณะที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับเราไม่ได้ฟันธงว่า อันไหนแท้ปลอมนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ ด้านหลังนะครับด้านหลัง มาดู2อันนี้นะครับ2อันนี้ คือ2ตัวนี้จะเหมือนกัน2ตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดู อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้มันไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม อันนี้ก็ ตัวนี้มีโลโก้ แต่ตัวนี้ไม่มีโลโก้ ข้างบนตัวหนังสือเกียร์ออยตรงนี้นะ เกียร์ออยซูเปอร์ไงไหม อันนี้ก็เกียร์ออยซูเปอร์แต่ตัวหนังสือคนละฟอนต์ ตัวนี้ มีโลโก้ตัวนี้ไม่มีโลโก้ นะครับทีนี้มาดูด้านล่างตรงนี้มีรุ่น อันนี้ก็มีรุ่นแต่ตัวหนังสือคนละเรื่องเลยสังเกตตัวหนังสือนะครับ GL5 นี่นะคนละเรื่องนะครับอันนี้ก็รายละเอียด ข้างในตัวนี้มีคำเตือนนี่ตัวนี้มีคำเตือน เอ๊ะหรือว่าตัวนี้จะเป็นของแท้ <laughs> อันนี้พูดเล่นๆนะครับไม่รู้ว่าไหนแท้ปลอมนะครับแต่ตัวนี้มีคำเตือนเหมือนกันตรงนี้นะครับแต่ไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้มีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคือ2ตัวนี้จะเหมือนกัน อันนี้ทุกท่าน ดูแล้วก็ พิจารณาเอาเองนะครับ อันนี้ก็พิจารณาเอาเองแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้านที่เราจะเลือกซื้ออันนี้ก็ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เขาเป็นวันผลิตวันหมดอายุนะครับ อันนี้ก็วันผลิตวันหมดอายุตรงนี้เขาเขียนว่าผลิตปี23ปี2023นะครับหมด2028นะครับ23 28เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย อ่ะ ทีนี้โลโก้ตรงนี้ ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ โลโก้ตรงนี้คล้ายๆกัน นะครับ รายละเอียด ตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ1ลิตรใช่ไหม นะครับ ครับ ส่วนด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างบริเวณนี้จะคล้ายๆกันแตกต่างกันตัวหนังสือโลโก้ใหญ่ๆนะครับซึ่งเราพูดในเชิงลูกค้าผู้ใช้เนาะนะครับระดับ บริษัทระดับใหญ่เนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เรื่องโลโก้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเขาจะซีเรียสใช่ไหมนะครับตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนไปโน่นนี่นั่นนะครับดังนั้นแล้ว ก็ทำให้เราเริ่มระแวงสงสัยนะครับสรุปแล้วเราได้ของแบบไหนมานะครับคือผมก็มีทักนะครับผมมีทักเข้าไป ใน เจ้าของร้านเนี้ยนะครับร้านในอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีทักเข้าไปว่า คือผมก็พูดแบบนี้เลยนะครับว่าทำไมโลโก้อะไรต่างๆตัวหนังสือไม่เหมือนกันนะครับคือเจ้าของร้านบอกว่าไงรู้ไหมครับเขาบอกว่า แท้ทั้งหมด เขาบอกผมอย่างนี้ แท้ทั้งหมด <laughs> ไม่มีอันไหนที่เป็นของปลอมร้านเขาขายแต่ของแท้โอเคนะครับแท้ก็แท้ <laughs> คือเราจะเปลี่ยนน้ำมันอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าผมส่งย้อนไปอีกก็เสียเวลาครับ เนาะเสียเวลาแต่อันนี้ก็คือผมก็หมดไปเกือบพันนะสามกระป๋องเนี้ยนะครับกระป๋องละเกือบ300นะครับเกือบ300นะอันนี้ก็เกือบพันนะครับ ก็คงจะใช้แบบนี้ไปก่อน นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็ค่อยหา ร้านใหม่ นะครับแต่ถามว่าผมจะไปซื้อร้านเดิมนี้ไหมผมไม่ซื้อแล้วนะครับผมคือไม่ซื้อละ เพราะว่าเราเกิดความไม่เชื่อมั่น นะครับ คือสินค้าทุกอย่างอะ ลูกค้าเขาเสียตังค์จ่ายไปใช่ไหมดังนั้นแล้วเขาก็จะ ใส่ใจในรายละเอียดสินค้าแน่นอนนะครับอันนี้ลูกค้าเกือบร้อยทั้งร้อยอะนะครับเขาจ่ายตังค์เขาไม่ได้มาฟรีดังนั้นแล้วสินค้าทุกอย่างเขาจะใส่ใจในรายละเอียดเมื่อคนขายไม่ได้ใส่ใจในสินค้า ถามว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะมีความเชื่อมั่นกับร้านนั้นๆไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับดังนั้นแล้วก็ตอบยากนะตอบยากแต่ถ้าผมใช่ไหมผมไม่กลับไปซื้อร้านเดิมละนะครับก็โอเคถ้าหากว่า ครั้งนี้ก็ถือว่าเสียค่าหัวไปนะครับเสียค่าบทเรียนไปนะครับแต่ผมก็ยังใช้อยู่นะครับผมมารีวิวแบบนี้แต่ผมก็ยังใช้อยู่นะแค่ไม่แน่นะครับอาจจะฟุกเป็นของแท้ทั้งหมดตามที่เขาบอกใช่ไหมโอเคก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็อันนี้มารีวิวนะครับสินค้าเนาะอันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เพราะว่าผมจะใช้เติมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของรถของผมนะครับผมก็จะใช้3กระปุกนี่แหละ นะครับ ก็ต้องยอมนะครับต้องยอมใช้นะครับ ทุกท่าน เห็นผมรีวิวแบบนี้นะครับก็ช่วยแนะนำนะครับบอกกล่าวได้ใต้คลิปนะครับว่ามันแท้หรือของปลอมหรือว่าของแท้ต้องดูลักษณะแบบไหนของปลอมต้องดูลักษณะแบบไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์ลงมาได้นะครับอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ถ้าท่านไหนที่มีสินค้าจากศูนย์ใช่ไหมถ้าว่าของศูนย์มันไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่าผมก็ยอมรับนะครับว่าผมไม่ได้ซื้อสินค้า ในศูนย์นะครับผมก็ชอบที่จะซื้อในร้านอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็สะดวกเราดีเราไม่ต้องไปเดินทางไปร้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ อันนี้ถ้าเป็นฝาก็จะคล้ายๆกันไหมนะครับ ลักษณะการเข้าซีลที่ฝาก็จะคล้ายๆกัน นะครับฝานี่ไม่ค่อยแตกต่างนะครับ ด้านล่างก็ แทบไม่แตกต่างนะครับ แต่ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่ามีแบบใสๆให้ดูน้ำมันใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ค่อยแตกต่างมี ตัวเลขบอกใช่ไหมอันนี้เขาปั๊มเป็นตัวเลขปั๊มนะครับ ก็จะ คือนอกนั้น เกือบจะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันเฉพาะ ตัวหนังสือกับโลโก้ทั้งหน้าทั้งหลังแตกต่างกันชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ ก็ พอเป็นเกร็ดความรู้นะครับในการเลือกสินค้าเนาะให้กับ ทุกท่านนะครับ ก็ถ้าทุกท่าน มีความรู้ ท่านไหนมีความรู้นะครับแยกอันไหนเป็นของแท้ของปลอมหรือว่าของเกรดระดับไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์ออกมาได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ